เลยจ้ารวมๆกันเด็ดๆจ้า ใส่มะเขือเทศนะคะ กันเลยนะจ๊ะอุ้ยแซ่บไปพี่น้องเบิ้งไงโอ้ยเบิ้งไปจะกินบ่จ้า หมูยอจ้าหมูยอมาแล้วมาแล้วนะจ๊ะจ้า ขาดไม่ได้นะคะมะนาวจ้ามะนาวจ้าว้าวว้าวว้าว มะนาวเปรี้ยวนิดนึงนะจ๊ะจ้า ขาดไม่ได้นะคะมะนาวจ้ามะนาวจ้าว้าวว้าวว้าว มะนาวเปรี้ยวนิดนึงนะจ๊ะ จ้า คนเลยนะจ๊ะแป๊บนึงค่ะ สิ่งสิ่งที่ขาดหา ชิวๆไปเลยจ้ามะเขือเทศ คุณการชอบมะเขือเทศเยอะๆนะจ๊ะเราก็ตำคลุกคลิกคลุกคลิกกันก่อน เอาวุ้นเอ่อเลยนะคะเส้นเล็กนะคะมาแช่น้ำให้เส้นหน่อยจ้า ปลาร้าจะปลาร้านะจ๊ะราดปลาร้าลงไปเลยจ้าว้าวนัวๆเลยจ้า คนลวก รอค่ะ เราลวกเส้นสักพักหนึ่งนะคะให้เส้นสุกก่อนค่ะแล้วก็จะเอาไปแช่น้ำนะคะ กันเลยนะจ๊ะอุ้ยแซ่บไปพี่น้องเบิ้งไงโอ้ยเบิ้งไปจะกินบ่จ้า หมูยอจ้าหมูยอมาแล้วมาแล้วนะจ๊ะ เส้นเล็กมาแล้วจ้าเอาเลยจ้าพร้อมจ้าพร้อมการแสดง ว้าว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 โอ้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ย พูดนะพูดนะหอมจ้ะหอมมากเลยจ้ะอุ้ยเป็นตะกินบ่จ้า ใส่มะละกอนิดหน่อยนะจ๊ะคนเลยจ้า เราคนเข้านะคะ เอาวุ้นเอ่อเลยนะคะเส้นเล็กนะคะมาแช่น้ำให้เส้นค่ะมะละกอนะจ๊ะมะนาว มะเขือเทศมะเขือเทศอันน้อยอันใหญ่นะคะคุณกันจะใส่ด้วยนะคะ มาค่ะพร้อมกินแล้วนะคะส้มตำเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะจ๊ะ แซ่บๆจ้ะไปไปกินน้ำไม่ได้นะคะผงชูรสจ้าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บกันเลยนะจ๊ะอุ้ยแซ่บไปพี่น้องเบิ้งไงโอ้ยเบิ้งไปจะกินบ่จ้า หมูยอจ้าหมูยอมาแล้วมาแล้วนะจ๊ะ น้ำตาลเคี่ยวนะคะที่คุณการลงคลิปไว้จ้าใส่เลยจ้าแซ่บๆหวานๆนัวๆเลยจ้าจ้า เอาวุ้นเอ่อเลยนะคะเส้นเล็กนะคะมาแช่น้ำให้เส้นเลยจ้ารวมๆกันเด็ดๆจ้า ใส่มะเขือเทศนะคะ ไม่ได้นะคะผงชูรสจ้าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บเอาวุ้นเอ่ออะไรนะคะเส้นเล็กนะคะมาแช่น้ำให้เส้นพร้อมกินแล้วนะคะส้มตำเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะจ๊ะ แซ่บๆจ้ะ มาไปกินน้ำไม่ได้นะคะผงชูรสจ้าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บพร้อมกินแล้วนะคะส้มตำเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะจ๊ะ แซ่บๆจ้ะ มาไปกินน้ำไม่ได้นะคะผงชูรสจ้าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บไม่ได้นะคะผงชูรสจ้าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บจ้า ขาดไม่ได้นะคะมะนาวจ้ามะนาวจ้าว้าวว้าวว้าว มะนาวเปรี้ยวนิดนึงนะจ๊ะกันเลยนะจ๊ะอุ้ยแซ่บไปพี่น้องเบิ้งไงโอ้ยเบิ้งไปจะกินบ่จ้า หมูยอจ้าหมูยอมาแล้วมาแล้วนะจ๊ะหน่อยจ้า ปลาร้าจ้ะปลาร้านะจ๊ะราดปลาร้าลงไปเลยจ้าว้าวนัวๆเลยจ้า คนรวมแช่น้ำค่ะ นำหมูยอมาแช่น้ำนะคะพักร้อนนิดนึง เอาเส้นเล็กนะคะมาลวกกับน้ำหมูยอ ชิวๆไปเลยจ้ามะเขือเทศ คุณกันชอบมะเขือเทศเยอะๆนะจ๊ะเราก็ตำคลุกคลิกคลุกคลิกกันก่อนหอมจ้ะหอมมากเลยจ้ะอุ้ยเป็นตะกินบ่จ้า ใส่มะละกอนิดหน่อยนะจ๊ะคนเลยจ้า เราคนเข้านะคะสับจ้า เส้นเล็กมาแล้วจ้าเอาเลยจ้าพร้อมจ้ะพร้อมการแสดง ว้าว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 โอ้ยพี่น้องจำค่ะมะละกอนะจ๊ะมะนาว มะเขือเทศมะเขือเทศอันน้อยอันใหญ่นะคะคุณจะใส่ด้วยนะคะ มาค่ะเด้อจ้า เอาหมูยอมาลวกก่อนนะคะ ลวกหมูยอไม่นานค่ะสักพักหนึ่งแล้วก็ตักกันเด้อจ้า เอาหมูยอมาลวกก่อนนะคะ ลวกหมูยอไม่นานค่ะสักพักหนึ่งแล้วก็ตักเลยจ้ารวมๆกันเด็ดๆจ้า ใส่มะเขือเทศนะคะพร้อมกินแล้วนะคะส้มตำเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะจ๊ะ แซ่บๆจ้ะ มาไปกินน้ำติดกันสักพักหนึ่งค่ะ เครื่องส้มตำเราก็พร้อมนะคะมีพริกแห้งพริกจินดาแดงนะคะกระเทียมกันเลยนะจ๊ะอุ้ยแซ่บไปพี่น้องเบิ้งไงโอ้ยเบิ้งไปจะกินบ่จ้ะ หมูยอจ้าหมูยอมาแล้วมาแล้วนะจ๊ะพร้อมกินแล้วนะคะส้มตำเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะจ๊ะ แซ่บๆจ้าไปไปกินน้ำหน่อยจ้า ปลาร้าจ้ะปลาร้านะจ๊ะราดปลาร้าลงไปเลยจ้าว้าวนัวๆเลยจ้า คนรวมกันเด้อจ้า เอาหมูยอมาลวกก่อนนะคะ ลวกหมูยอไม่นานค่ะสักพักหนึ่งแล้วก็ตักกันเลยนะจ๊ะอุ้ยแซ่บไปพี่น้องเบิ้งโอ้ยเบิ้งไปจะกินบ่จ้า หมูยอจ้าหมูยอมาแล้วมาแล้วนะจ๊ะค่ะมะละกอนะจ๊ะมะนาว มะเขือเทศมะเขือเทศอันน้อยอันใหญ่นะคะคุณจะใส่ด้วยนะคะ มาค่ะ น้ำตาลเคี่ยวนะคะที่คุณการลงคลิปไว้จ้าใส่เลยจ้าแซ่บๆหวานๆนัวๆเลยจ้า จ้าค่ะมะละกอนะจ้ามะนาว มะเขือเทศมะเขือเทศอันน้อยอันใหญ่นะคะคุณจะใส่ด้วยนะคะ มาค่ะหอมจ้ะหอมมากเลยจ้ะอุ้ยเป็นตะกินบ่จ้า ใส่มะละกอนิดหน่อยนะจ๊ะคนเลยจ้า เราคนเข้านะคะแซ่บหมูยอพร้อมแล้วจ้า นี่น้ำตาลเคี่ยวนะคะใส่ส้มตำคุณการมีคลิปให้ดูนะคะดูคลิปย้อนหลังคุณการได้จ้า พร้อมกินแล้วนะคะส้มตำเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะจ๊ะ แซ่บๆจ้า ไปไปกินน้ำจ้า ขาดไม่ได้นะคะมะนาวจ้ามะนาวจ้าว้าวว้าวว้าว มะนาวเปรี้ยวนิดนึงนะจ๊ะหน่อยจ้า ปลาร้าจ้ะปลาร้านะจ๊ะราดปลาร้าลงไปเลยจ้าว้าวนัวๆเลยจ้า คนรวมกันเลยนะจ๊ะอุ้ยแซ่บไปพี่น้องเบิ้งโอ้ยเบิ้งไปจะกินบ่จ้า หมูยอจ้าหมูยอมาแล้วมาแล้วนะจ๊ะหอมจ้ะหอมมากเลยจ้ะอุ้ยเป็นตะกินบ่จ้า ใส่มะละกอนิดหน่อยนะจ๊ะคนเลยจ้า เราคนเข้านะคะ เอาวุ้นเอ่ออะไรนะคะเส้นเล็กนะคะมาแช่น้ำให้เส้นติดกันสักพักหนึ่งค่ะ เครื่องส้มตำเราก็พร้อมนะคะมีพริกแห้งพริกจินดาแดงนะคะกระเทียมค่ะมะละกอนะจ๊ะมะนาว มะเขือเทศมะเขือเทศอันน้อยอันใหญ่นะคะคุณจะใส่ด้วยนะคะ มาค่ะกันเลยนะจ๊ะอุ้ยแซ่บไปพี่น้องเบิ้งโอ้ยเบิ้งไปจะกินบ่จ้า หมูยอจ้าหมูยอมาแล้วมาแล้วนะจ๊ะจ้า ขาดไม่ได้นะคะมะนาวจ้ามะนาวจ้าว้าวว้าวว้าว มะนาวเปรี้ยวนิดนึงนะจ๊ะติดกันสักพักหนึ่งค่ะ เครื่องส้มตำเราก็พร้อมนะคะ มีพริกแห้งพริกจินดาแดงนะคะ กระเทียมหมูยอพร้อมแล้วจ้า นี่น้ำตาลเคี่ยวนะคะ ใส่ส้มตำคุณการมีคลิปให้ดูนะคะดูคลิปย้อนหลังคุณการได้จ้า แช่น้ำค่ะ นำหมูยอมาแช่น้ำนะคะ พักร้อนนิดนึง เอาเส้นเล็กนะคะ มาลวกกับน้ำหมูยอเอ้ย พูดนะพูดนะเลยจ้ารวมๆกันเด็ดๆจ้า ใส่มะเขือเทศนะคะ เส้นเล็กนะคะ โอ้โห วันนี้เราจะตำใส่เส้นเล็กไปไปตำกันจ้า เริ่มแล้วนะจ๊ะตำพริกแช่น้ำค่ะ นำหมูยอมาแช่น้ำนะคะ พักร้อนนิดนึง เอาเส้นเล็กนะคะ มาลวกกับน้ำหมูหมูยอพร้อมแล้วจ้า นี่น้ำตาลเคี่ยวนะคะ ใส่ส้มตำคุณการมีคลิปให้ดูนะคะดูคลิปย้อนหลังคุณการได้จ้า กันเด้อจ้า เอาหมูยอมาลวกก่อนนะคะ